และนี่ก็เป็นตะไคร้ที่เกดยังไม่ได้ขุดขึ้นนะคะ ยังไม่ได้ตัด วันนี้เกดก็จะตัดตะไคร้นะคะ เพราะว่าในฤดูหนาวนี่เขาก็ไม่รอดนะคะ เขาก็จะตายหมด เกดก็จะต้องตัดขึ้น หัวไม่ใหญ่หรอกนะคะ หัวไม่ใหญ่ อยู่สาวว่าปล่อยไว้ให้หัวโตหน่อยนะ ก็ <laughs> ไม่โตนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นมันมาเร็วนะคะ มาก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ตัดไปไว้ใช้ได้ค่ะ อันนี้เป็นต้น ใบแมงลักนะนี่ นี่เขาแก่ก็มีดอก ปีหน้าเขาก็จะเกิดมาใหม่เหมือนกันนะคะ ใบแมงลักอ่ะ อันนี้เก๋ก็เก๋เอามาปลูกหรือว่าเขาเกิดเองเก๋ไม่แน่ใจนะ คือเขาก็จะเกิดเองของเขา เยอะอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะเอาไปนั่งตัด รากมันอย่างลึกนะไอ้ตะไคร้เนี่ย นะ อีกส่วนหนึ่งเกดก็เอาใส่กระถางไว้นะคะ ก็เอาไว้ในบ้าน เดี๋ยวปีหน้าเอาลงปลูกใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วนะในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษก็ได้คือเก่าแล้วค่ะ นี่ก็ จะพาตัดตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ พาตัดตะไคร้ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะในคลิปนี้เกดก็จะมาอัปเดตผลการตรวจเต้า <laughs> ที่เกดไปตรวจมาวันนั้นนะคะ ที่โพสต์ให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็จะอัปเดตเรื่องแม่ย่านิดหน่อยให้ฟังนิดหน่อยเนาะ ก็ วันนี้อากาศดีนะคะเพื่อนๆวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ดีถึงขั้นร้อนเลยนะคะ ตอนนี้สิบเก้าองศานะคะ ร้อนเลยนะ ร้อน แต่ว่าก็คือ ก็คือดีนะคะ เพราะว่ามันไม่หนาว <laughs> เอาอัปเดตเรื่องแม่ย่าก่อนแล้วกัน ก็คือจะคุยเรื่องผู้สูงเอาผู้สูงอายุด้วยเนาะก็คุยเรื่องผู้สูงอายุให้ฟังก็แล้วกันว่า ผู้สูงอายุที่นี่นะคะ เวลาที่เราแก่ตัวไปแล้วส่วนใหญ่ก็อยู่คนเดียวนะคะ ส่วนมากเลยล่ะ ที่จะแบบอยู่คนเดียวไม่มี ลูกเต้าอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่ามันก็มีนะที่ว่าครอบครัวที่เขาอยู่กับพ่อแม่นะมันก็มีนะ แต่ว่ามันส่วนน้อยมากค่ะ ส่วนมากแล้วคนแก่เขาก็จะ แยกตัวออกไปอยู่ต่างหากนะคะ คือถ้าเขาอายุมากๆแล้วเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะเพื่อนๆก็จะ ย้ายเข้าไปอยู่บ้านพักคนชรานะคะซึ่งก็จะมีความสะดวกมากกว่านะคะเพราะว่าลูกหลานไม่ได้ดูแลนะคะลูกหลานไม่ดูแลความสะดวกสบายในบ้านพักคนชราก็จะมีมากกว่าเวลาที่เขาเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาอย่างนี้ก็คือมีคนคอยได้แบบช่วยเหลือได้ทันนะคะ อะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุนะคะเขาก็จะมีอย่างมีเพื่อนอะว่างั้นเถอะเนาะก็มีผู้สูงอายุด้วยกันน่ะ นี้ก็ก็มีเพื่อนมีกิจกรรมทำกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่านะคะ แล้วทีนี้ เขาได้เงินที่ไหนใช้ล่ะ คนแก่ที่นี่เขาได้เงินที่ไหนใช้ล่ะที่บ้านเราเขาก็ได้กันเนาะเงินผู้สูงอายุใช่ไหมคะเดือนละเท่าไหร่ตามอายุเหรอคะคนที่หกสิบก็ได้หกร้อยบอกแล้วคนที่อายุเจ็ดสิบก็จะได้เจ็ดร้อยใช่หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ยังไงก็เขียนบอกกันมาด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เท่าที่เกดทราบเงินเกษียณของเขาก็คือเงินที่เขาทำงานนะคะเก็บสะสมไว้ตั้งแต่ตอนที่เขา เป็นสาวนะคะตั้งแต่เขาอายุยังน้อยเขาก็ทำงานใช่ไหมพอเขาทำงานเขาเสียภาษีเงินที่เสียภาษีไปนี่แหละค่ะมันก็ออกมาในรูปแบบเงินเกษียณนะคะเวลาที่เรา แก่ตัวไปเราก็จะมีเงินนี่แหละค่ะสะสมไว้ตั้งแต่ตอนที่เราทำงานได้มันก็จะมาเป็นเงินเดือนให้เราได้ใช้ในตอนแก่นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าอายุการทำงานของแต่ละคนนะคะว่าคุณทำงานมากี่ปีเขาก็จะมันก็จะเอินขึ้นไปก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะคุณทำงานมาหลายปีคุณจ่ายเข้าไปมากคุณก็จะได้มากแล้วแต่มันไม่ได้ว่าจะได้เท่ากันทุกคนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ก็นี่แหละค่ะเวลาที่เขาแก่ตัวไปเขาก็จะได้เงินจำนวนนี้นะคะบางคนก็อาจจะได้ มากหน่อยบางคนก็อาจจะได้น้อยใช่ไหมคะแต่เขาก็เขาก็อยู่ของเขาได้ค่ะนะคะโดยที่เขาไม่ได้ไปพึ่งพาลูกเต้านะคะโดยที่ลูกเต้าเขาก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนว่าจะต้องได้ช่วยพ่อแม่นะคะในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้น อ่ะเมื่อกี้มี รถม้าวิ่งผ่าน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้สังเกตนะเพื่อนๆได้ยินแต่เสียง รถไอ้ ทรัคเขาขนเกรนนะคะพวกไอ้ถั่วเหลืองพวกข้าวโพดอะไรพวกนี้แหละค่ะ นะคะ แม่ย่าของเกดแกก็ขายบ้านนะคะขายบ้านที่พวกเราเคยพา ไปชมขายได้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เพราะว่าแกย้ายออกจากที่นั่นวันที่ไปตั้งแต่วันที่สองตุลาค่ะลืมไปขอโทษทีค่ะตั้งแต่วันที่สองตุลานะคะ แกก็ไปอยู่อีกเมืองนึงเมืองนี้ก็ขับรถไปก็ประมาณ สามสิบนาทีเห็นจะได้นะคะเมืองที่แกไปอยู่นี่ก็ไม่ไกลมากหรอกค่ะก็สามารถไปเยี่ยมได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่แกย้ายออกไปเราก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้คือ โควิดนะคะโควิดเริ่มหนักขึ้นนะคะระบาดหนักขึ้นอีกเดี๋ยวว่าวันไหนที่ว่างๆนะเราก็จะไปเราก็จะไปเยี่ยมแกอยู่ ไอ อพาร์ตเมนต์ที่แกไปเช่าอยู่นี่ก็คือเป็นเอ่อ senior housing นั่นแหละนะคะ ก็คือก็บอกว่าหมู่บ้านบ้านหมู่บ้านคนชรานั่นแหละนะคะ พูดผิดพูดถูกต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ นะคะ ก็ อพาร์ตเมนต์ที่แกไปเช่าอยู่นี่เขาบอกว่า ตอนแรกแกก็ถามแกนะคะว่าเดือนเท่าไหร่ก็ให้เช่าเดือนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกว่าฉันยังไม่รู้ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกเขาบอกว่าเขาจะคิดตามรายได้ที่แกได้เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ ก็คือเงินรายได้ของแกเงินเกษียณที่แกได้ในแต่ละเดือนน่ะเขาก็จะเอาออกมาเฉลี่ยนะคะ แล้วเขาก็จะคิด ชาร์จแกตามรายได้ของแกว่างั้นแกก็ว่าเอ้าอย่างนี้ก็มี เออ ทำไมไม่ไอ้บอกมาเลยว่าจ่ายเดือนเท่าไหร่สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอะไรก็ว่าไปเนาะไอ้นี่ต้องคิดเอาตามรายได้ของเราว่างั้น ถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้สูงก็ได้จ่ายแพงถ้าคุณมีรายได้น้อยก็ได้จ่ายน้อย คงจะเป็นลักษณะนั้นมั้งคะ <laughs> อันนี้เกดก็ไม่เข้าใจระบบของเขานะคะ ก็แกก็ย้ายเข้าไปอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ และบ้านของแกก็ขายไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่สิบหกนะคะ คือเขาก็โอนกันนะคะ โอนกันเมื่อวันที่สิบหกตุลาที่ผ่านมาเนี่ยแหละ คนที่มาซื้อ เป็น คน retire แล้วเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่เกษียณแล้ว แล้วก็มาจาก มาจากฟิลาเดลเฟียนะคะ ก็ดูในออนไลน์นี่แหละนะคะก็เห็นเขาก็ชอบนะคะ เขาก็ติดต่อมาทาง นายหน้า เพราะว่าบ้านแม่ย่าคือให้ real estate ขายให้นะคะ ก็ติดต่อมาเขาก็มาดูเขาก็ตกลงเลยนะคะ ก็ซื้อแม่ย่าเกดซื้อบ้านหลังนั้น น่าจะแสน แสนเก้ามั้งคะแสนเก้าหมื่นห้าพันนะคะ ดอลลาร์นะคะแสนเก้าหมื่นห้าพันดอลลาร์ แล้วทีนี้แกขายได้สองแสนสามหมื่นห้ามั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะคะสองแสนสามหมื่นห้าประมาณนี้แหละ แกก็ไม่ขาดทุนนะ แต่ว่าบ้านนี้แกก็ยังผ่อนอยู่นะคะ แกยังไม่ได้จ่ายหมดนะ แก ไอตอนแรกแกดาวไปแสนหนึ่ง ทีนี้แกก็ผ่อนนะคะ แล้วทีนี้แกก็มาขายเนี่ย แกก็ไม่ไม่ถือว่าขาดทุนนะ ก็นี่แหละค่ะ ก็อัปเดตเรื่องแม่ย่าให้ฟังเนาะ <laughs> ทีนี้ก็มาอัปเดตเรื่องเต้า เรื่องเต้าของเกดเกดก็ โล่งอกนะคะเพื่อนๆโล่งอกเพราะว่าผลเขามาแล้วเขาส่งจดหมายมาให้นะคะ ก็ทุกอย่างก็เป็นปกตินะคะ แต่เขาก็บอกว่า ให้ดีที่สุดก็คือเราก็ต้อง ตรวจเช็คด้วยตัวเองนะคะ ก็คือการคลำนะคะ ใช้มือคลำตรวจเช็คด้วยตัวเองเป็นประจำเพื่อความมั่นใจว่า ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ อันนี้เป็นการ ตรวจทุกปีนะคะ ตรวจตรวจเมมโมแกรมเนี่ยเพื่อว่าเราจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นร้อนนะคะเพื่อนๆร้อนแล้ว <laughs> ก็มีลมเย็นๆอยู่นะ แต่ว่ามันนั่งตากแดดโดนหน้ามันก็ร้อนนะ ว่าไป สำหรับคลิปนี้นะคะ เก๋ก็คงต้องขอลาไปก่อนขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะสำหรับเพื่อนใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อีกเพียบอยู่นะ อีกเยอะอยู่ อีกเยอะอยู่นะ นี่ก็นี่นะ นี่นะ หอมหอม หอมดี เอาไปตั้มเมียงพี่น้อง ตั้มเมียง ผู้ใดเคยกินแน่เมียง <laughs> ผู้ใดเคยกินเมียงเนี่ย เมียงอีสานน่ะแม่ใส่อันปลาร้าเป็นตอนๆแต่พี่น้องจ้า <laughs> นิกกี้ นิกกี้ what you want sweetie ฮะ What you want? What you want? ฮะ What you want? What you want?